ผู้ใดหารถกระบะตัวยกสูงนะครับ ปีใหม่ๆผมบอกว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ผมประหยัดเงินลงไป สามแสนกว่าบาทนะครับ จากป้ายแดงนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรีโว สองจุดสี่ นะครับรถสวยรถงามนะครับผมไฟตาโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับผมกระจังหน้าล่อๆแบบนี้นะครับผมคันนี้ไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะครับพี่น้องรถไม่สวยสดอีหลีครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับล้อแม็กมาจากโรงงานนะครับผมยางหนาๆเต็มๆให้แบบนี้นะครับรถสีดำนะครับเดี๋ยวผมมาเบิ่งภายในนะครับภายในนะครับเบาะหนังเฮ้าหุ่มให้เรียบร้อย ภายในเป็นสีดำนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองข้างนะครับรวยรถสวยสดอีหลีครับเนี่ยห้องโดยสารนะครับ ผมรถงามนะครับ ผมผู้ใด อยากได้รถกระบะตัวยกสูงไว้ใส่งานนะครับ ผมซื้อคันนี้คุ้มแน่นอนประหยัดเงินไป สามแสนกว่าบาทคันนี้ผมขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่น้องสนใจทักมาหาผมได้ภูมิเจริญวังสามหมอนะครับผมหรือจะโทรสอบถามมาได้ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สอง แปด สี่ สี่ ครับ